เอาเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์
Usher and Derulo, it's a worldwide party.
แชร์กด subscribe ด้วยนะครับไปดูคลิปกันเลย เกม Minecraft นะครับวันนี้เราจะมาเล่น พวกราวไข่นะครับ ไข่ของซุปเปอร์ฮีโร่นะครับทุกคน ได้ไข่ซุปเปอร์ฮีโร่นะ เอาล่ะผมลง mod นะครับ ก่อนดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับมาดูเลยตัวแรกนะทุกคน นี่เวนอม ก็3ตัวแล้วกันแต่ในวันนี้ผมตีหมัดเดียวก็ตายแล้วคน แล้วก็เอามาสู้กับ นี่ ไอ้มดเลย เอาเวนอมพัง เวนอมพังสังเวียนทุกคน เวนอมพังสังเวียน หยุดก่อนเวนอมหยุด หยุดหยุด ได้ไหนพังสังเวียนเนี่ย เอาเลยนะครับทุกคนตอนนี้สังเวียนก็พังด้วยเวนอมนะครับทุกคน ทุกคนจะได้ยินเสียงรบกวนนะเดี๋ยวผมจะฆ่าเวนอมนี่ นะ ผมลง mod นะครับ ถ้าอยากรู้นะครับเดี๋ยวผม จะให้ผมสอนลง mod ก็คอมเมนต์ได้เลย มา เวนอม กับตัวนี้ เอาเวนอมไม่สู้ครับเอาฮักเอาฮักก็ไม่สู้ เอาสไปเดอร์แมนเอาก็ไม่สู้ โอ้โห แต่วันนี้แค่แต่กันสาวจริงสไปเดอร์แมนสัก100ตัวสไปเดอร์แมนจัดการมันมาเราจะพาสไปเดอร์แมนกับเวนอมนะ คู่อริกันเลยวันนี้ เวนอมอินสไปเดอร์แมน จัดการมันเลยโอ้โหอ้าว เดินสไปเดอร์แมนฆ่าตาย บันเดอร์บูแมน กับสไปเดอร์แมน ดาร์คสไปเดอร์แมนเจอ เวนอมอ้าวตายแล้วทุกคน อันนี้นะ นี่นะครับผู้ใช้เวทมนต์นะ อันนี้ก็ทรายนะครับเขาสามารถควบคุมทรายได้ครับ เอาล่ะ มาเองต่อ นี่ อันนี้ลงอันนี้รีวิวแล้วนะครับ อันนี้ยัง ให้ของเราต้องมาเลยนะครับเวนอม ใช่ครับทุกคน นี่ตัวโกงหรือเปล่า ต้องสู้กับอ๋อตัวโกงนะ ดูนะครับดูสไปเดอร์แมนจิ๋วอ้าวสไปเดอร์แมนจิ๋วไปแล้วครับ อ๋อมันฆ่า นี่มัน ว้าวตัวปั๊บสไปเดอร์ปีเตอร์ปาร์เกอร์ไปเลยปีเตอร์ปาร์เกอร์ ไป อะไรทุกคนอ๋อสามารถเก็บของได้ นี่ขอเลื่อนผ่านเลยนะสไปเดอร์แมน เอาเลยทุกคน คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมลง mod แล้วก็บอกด้วยนะครับ บ๊ายบายโจโจไปเลยเด้อ